เวียร์ตัดพ้อหมดเวลาแล้วให้ทำยังไง กำลังจะเป็นชายวัยสี่สิบ อายุอานามก้าวเข้าใกล้วัยเลขสี่เข้าไปทุกที สำหรับพระเอกเบอร์หนึ่งวิกหมอชิต เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ เมื่ออายุมากขึ้น ร่างกายก็เริ่มโรยรา งานนี้หนุ่มเวียร์ยอมรับว่าหมดเวลาขี้เกียจแล้ว ต้องเริ่มมาเร่งสปีดในการดูแลตัวเองโดยด่วน โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพและแคปชั่นว่า หมดเวลาแล้วลุงขี้เกียจได้เวลาแล้วน้องสุขภาพดี เข้าโหมดทำยังไงให้สุขภาพเหมือนอายุ ยี่สิบ อยู่เสมอ เอาใจช่วยเพื่อนๆในเจนเดียวกันนะครับ สี่สิบ ใกล้เข้ามา ต้องรีบเอาสองมาหารด่วนๆครับผม อีอี